สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งแอดมินนายน้อยนนสัง นายน้อยคนเดิมในช่องใหม่รายงานตัวครับ นี่ก็เป็นการเฉลิมฉลองช่องใหม่ วันนี้ก็มี สิบห้า subscribe แล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาติดตาม ก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณ ให้ติดตามคลิปใหม่ๆที่แอดมินจะได้นำมาเสนอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ แล้วก็กิจการ ที่ศูนย์การเรียนรู้จารย์บับที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ กิจการของเรานั้นไม่ได้ทำเพื่อการค้าการเกษตร แต่เราทำเพื่ออนุรักษ์และก็ส่งเสริม วิถีชีวิตชาวบ้านพร้อมทั้งอนุรักษ์ วัฒนธรรมอนุรักษ์พืชพันธุ์ธรรมชาติให้เป็นแหล่ง เพาะชีวิตเป็นวัฏจักรของธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟัง ภาพบรรยากาศวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าที่องค์การบริหาร ส่วนตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับอันนี้ก็บรรยากาศตั้งแต่วันที่สามสิบที่ผ่านมา หลวงตาก็รับจิตนิมนต์ในพื้นที่อุดรธานีและหนองคายนะครับเราก็จะเสนอจิตของหลวงตาบุญชื่นโดยต่อเนื่อง ในยุคนี้ พระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นี่ก็เหลือน้อยเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศนี้ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สำหรับนี้ก็เข้าสู่เดือนมิถุนายนเป็นวันที่สองแล้ว หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธไม่มีจิตนิมนต์ในช่วงนี้นะครับจะมีอีกทีก็ วันที่สี่วันที่ห้า มิถุนายนนะครับ วันที่สี่วันที่ห้ามิถุนายนนี่หลวงตารับจิตนิมนต์ที่องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสำราญ อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี วันที่ห้าวันที่หก มิถุนายน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันที่หกวันที่เจ็ดนี่องค์การบริหารส่วนตำบลนากว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นี่ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็มีอยู่ สามช่วงนะครับ เพราะฉะนั้น หลวงตาก็จะเว้นไปตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่มิถุนายน แล้วก็วันที่เจ็ด ถึงวันที่เก้ามิถุนายนนี่ก็ยังไม่มีกิจนิมนต์ หลวงตาก็จะกลับไปพักจำวัดอยู่ที่ ที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นจิตที่หลวงตาได้ พักอยู่เป็นประจำในช่วงก่อนเข้าพรรษา ในช่วงวันที่สามสิบที่ผ่านมาหลังจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ หลวงตาบุญชื่นก็ได้เดินทางไปกราบนมัสการอัฐิธาตุ ของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพตอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นพระสายปฏิบัติที่มีความสำคัญในครั้งอดีตนะครับ ท่านมรณภาพไปแล้วก็เหลือไว้แต่คุณงามความดี เหลือไว้แต่คำสอน และก็อัฐิธาตุไว้เป็นที่ระลึกถึง ชาวบ้านพุทธศาสนิกชนก็ได้สร้างศาสนสถาน เป็นอนุสรณ์สถานสำคัญนะครับ หลวงตาบุญชื่นก็ได้เดินทางไปกราบนมัสการ ซึ่งในคลิปนี้แอดมินก็จะมีประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่เหรียญเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน เมื่อหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธได้เดินทางไปถึงวัดอรัญญบรรพตนะครับก็ได้ไปกราบ บูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ไปกราบ ที่ รูปหล่อจำลองของหลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพตนะครับ ที่วัดนี้ก็สร้างไว้สวยงาม ซึ่งวัดนี้ก็เป็น วัด ที่มีความเจริญวัดที่มีความสำคัญ พี่น้องประชาชนที่อยู่ระแวกใกล้เคียงนี่ก็ชอบที่จะเดินทางมาทำบุญที่วัดนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีพระธรรมคำสอนของหลวงปู่เหรียญนะครับ ประวัติโดยสังเขป หลวงปู่เหรียญนามเดิมชื่อเหรียญใจขาน เกิดเมื่อวันที่แปดมกราคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธ ขึ้นสองค่ำเดือนยี่ปีชวด มีบิดาชื่อผา มารดาชื่อพิมพา เมื่อครั้งอดีตนายเหรียญเมื่อย่างเข้าวัยยี่สิบปี เห็นจะด้วยบุญบารมีแต่ปางก่อน รู้สึกว่าชีวิตปุถุชนไม่มีแก่นสาร จึงลาบิดามารดาเข้าเรียนคลองบวชอยู่สิบห้าวันแล้วก็ได้บวชอยู่ที่พระอุโบสถวัดบ้านหงทองอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายมีท่านพระครู วาปิติทวัฒน์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์พรหมเป็นพระกรรมวาจารย์ เมื่อบวชแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่วัดโพชัยบ้านหม้อ บวชเมื่อเดือนมกราคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อาจารย์วัดโพชัย สอนให้ภาวนา อนุสติสิบด้วยวิธีท่องเอา แล้วบริกรรมในใจว่า พุทธานุสติ สังฆานุสติไปจนถึงอปัสมานุสติ จบแล้วตั้งต้นใหม่เรื่อยไป จิตสงบ เบิกบานดี บริกรรมอริยบท เป็นอารมณ์ติดต่อกันไป ในระหว่างนั้นโยมบิดาได้นำหนังสือเกี่ยวกับการเจริญสมถะและวิปัสสนาของพระอาจารย์สิงห์ ชนุตตยาคโมมาให้อ่าน ท่านอธิบายเรื่อง สติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะเรื่อง ทายานุปัสสมาให้พิจารณาร่างกาย เพ่งดูแยกออกเป็นส่วนๆ เช่นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ตลอดจนอาการ สามสิบสอง แล้วให้ถามตัวเองว่าตัวตนอยู่ที่ไหน แท้จริงก็ไม่มี เมื่อไฟเผาแล้ว ย่อมเหลือแต่เถ้ากระดูก กำหนดเอากระดูก ใส่ครกบดให้ละเอียด แล้วซัดไปตามลมพัด หายก็ไม่เหลืออะไร ร่างกายนี้ไม่มีอะไร เป็นของตนสักอย่างเดียว มีแต่เกิดแล้วก็ดับไปดังปรากฏ แล้วใครเป็นผู้รู้ว่า ร่างกายเป็นอย่างนั้น ก็จิตนี้เป็นผู้รู้ เมื่อสติกลับมารู้จิต จิตก็รวมลงเป็นหนึ่ง แสดงว่าจิตปล่อยวาง ร่างกายได้ตามสภาพ จึงประคองจิตให้สงบอยู่ต่อไปนานเท่าที่จะอยู่นานได้ ในขณะนั้นจะมีความรู้สึกว่า กายก็เบา จิตก็เบา คิดก็จะไปอยู่ในป่า พอดำริจะไปอยู่ในป่าเท่านั้น มารคือกิเลสก็แสดงอาการขัดขวาง เกิดความรู้สึก คิด ไปสองทาง ใจหนึ่งอยากจะสึกออกไปครองเรือน ใจหนึ่งอยากออกปฏิบัติเจริญสมถะวิปัสสนาตามที่ได้ตั้งใจไว้ วันแล้ววันเล่ายังตัดสินใจไม่ได้ จึงลองอดข้าวหนึ่งวัน พอตกค่ำประมาณสามทุ่ม ก็ห่มผ้าสังฆาติ แล้วทำวัดอธิษฐานจิตว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิ ภาวนาเพื่อพิจารณาตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง ถ้าตัดสินใจไม่ได้จะไม่ลุกออกจากที่นี่ ภายหลังได้ตัดสินใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ได้พบอาจารย์กู ธรรมทินโน บ้านเดินท่านอยู่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านเที่ยวธุดงค์ไปทางหนองคาย พักอยู่ที่วัดเดียวกัน ได้รับคำอธิบายในอุบายภาวนาเพิ่มเติมจนเข้าใจดี ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้พบกับท่านอาจารย์บุญมา จิตเปโม อยู่วัดสิริสารวัน ได้พามาบวชเป็นพระธรรมยุตที่วัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จำพรรษาที่วัดป่า สารวารี บ้านค้อ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นที่ซึ่งพระอาจารย์มั่นเคยจำพรรษา ได้ตั้งใจทำความเพียรสงบใจมาก แต่วิปัสสนายังไม่แก่กล้า ได้แต่สมถะ ออกพรรษาแล้วจึงธุดงค์ไปจังหวัดเลย พักวิเวกอยู่ถ้ำผาปูและถ้ำผาผึ้ง จึงได้พบกับความสงบมากขึ้น เข้าสู่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พรรษาที่สอง จำพรรษาวัดอรัญญวาลี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย มีพระอาจารย์กู ธรรมกินโม เป็นหัวหน้า ตั้งใจไม่นอนกลางวัน ค่ำลงทำความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิถึงตีสอง แล้วลุกขึ้นทำความเพียรจนสว่าง พอถึงเดือนหก เดินทางกลับมาจำพรรษาที่วัดป่าบ้านคอตามเดิม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พรรษาสาม จำพรรษา วัดป่าสา ระวารี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พรรษาที่สี่และห้า จำพรรษาที่วัดอรัญญบรรพต ทำภาวนาจิตสงบแล้ว พิจารณาขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามสภาพความเป็นจริง แล้วปล่อยวางจิตสงบพร้อมกับความรู้เป็นอย่างดี คล้ายกับหมดกิเลส แต่ต่อมามีเรื่องต่างๆมากระทบก็รู้สึกจิตผิดปกติ หวั่นไหวไปตามอารมณ์นั้นๆอยู่บ้าง แต่ไม่รุนแรง ก็แสดงว่า กิเลสยังไม่หมดสิ้น พยายามแก้ก็ไม่ตก นึกในใจว่าใครหนอจะช่วย แก้จัดให้ได้ จึงนึกไปถึงกิตติศัพท์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จึงชวนภิกษุบุรุษหนึ่งลงเรือ จากหลวงพระบางขึ้นไปทางอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เดินทางไปหาท่าน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้พบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ โดยความเมตตาของหลวงตาเกต ได้พาไปพบที่ป่าละเมาะใกล้ๆโรงเรียนแม่โจ้อำเภอสันทราย ได้เห็นความอัศจรรย์ใจเพราะตรงไปกับนิมิตทุกประการ ท่านได้แนะนำว่านักภาวนาพากันติดสุขจากสมาธิจึงไม่พิจารณาค้นคว้าหาความจริงของชีวิตกัน ท่านชักรูปเปลี่ยนให้ฟังว่าธรรมดาเขาทำนาทำสวน เขาไม่ได้ทำใส่บนอากาศเลย เขาทำใส่บนพื้นดินจึงได้ผลชั้นใด ยายคาวจรผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายควรพิจารณาร่างกายเป็นอารมณ์ จนเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในนามรูป ด้วยอำนาจแห่งปัญญานั้นแหละ จึงจะเป็นทางหลุดพ้นได้ ไม่ควรติดอยู่ในความสงบโดยส่วนเดียว เมื่อท่านให้โอวาทแล้วจึงพิจารณาดูตัวเองว่าได้เจริญ เพียงสมถะ ไม่ได้เจริญวิปัสสนาเพียงรู้แจ้งในธรรมที่ควรรู้คืออริยสัจสี่ จึงเจริญวิปัสสนาเรื่อยมาตั้งแต่พรรษาที่หกอยู่ในเขตภาคเหนือจนถึงพรรษาที่สิบหก แล้วเดินทางกลับธุดงค์ผ่านหลวงพระบางประเทศลาวเข้าเวียงจันทร์มายังหนองคาย พรรษาที่สิบเก้าถึงยี่สิบหก จำพรรษาเผยแผ่ธรรมปฏิบัติอยู่ภาคใต้แล้วจึงย้ายไปอยู่ วัดอรัญญบรรพตตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสอง เรื่อยมา นี่ก็เป็นประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่เหรียญวรลาโภนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามพระสุธรรมคณาจารย์ เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระสงฆ์แห่งจังหวัดหนองคาย ที่มีอาวุโส ที่ชาวพุทธควรกราบไหว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง ครับตามที่แอดมินได้นำเสนอประวัติโดยสังเขปของ หลวงปู่เหรียญนี่ก็ หลวงตาบุญชื่นได้เดินทางไปกราบ นมัสการอัฐิธาตุนะครับของหลวงปู่เหรียญที่วัดอรัญญบรรพต ก่อนที่จะเดินทาง กลับไปยังที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้าใหญ่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ในช่วงนี้จนถึง ราวต้นเดือนมิถุนายนนี่หลวงตาบุญชื่นก็พักจำวัดอยู่ในที่พักสงฆ์ สาเหตุหนึ่งที่หลวงตาบุญชื่นได้เคารพกราบไหว้บูชาหลวงปู่เหรียญก็เนื่องจากเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นเช่นกันนะครับ วันนี้เราได้นำ ประวัติของหลวงปู่เหรียญมาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้รับฟังกันพร้อมชมภาพบรรยากาศ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า และก็สดับรับฟังธรรมะของหลวงปู่เหรียญโดยพร้อมเพรียงกัน ในช่วงต้นเดือนนี้ก็จะไม่เห็นหลวงตาบุญชื่นอีกหลายวันนะครับเนื่องจากหลวงตาอยู่ในที่พักสงฆ์ ก็อาจจะติดขัดเรื่องภาพถ่าย หากคุณบานเย็น ไม่ได้ถ่ายภาพส่งมาให้เราแอดมินก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ศูนย์เรียนรู้จารย์บับที่อำเภอโนนสัง เพื่อ นำชีวิตใหม่ๆหลากหลายชีวิตมาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมรับชมร่วมอนุโมทนาสาธุบุญโดยพร้อมเพรียงกันและก็ติดตามจิตของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการรับจิตนิมนต์ก่อนที่จะเดินทางไปจำพรรษา ที่ป่าช้านะครับ บ้านหนองคำศรี ตำบล นาบ่ออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ เราก็จะตามหลวงตาบุญชื่นไปจำพรรษา แต่ไม่ได้ไปเองนะครับไปเองนั้นสงสัยว่าจะนอนไม่หลับกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูล ประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่เหรียญนะครับขอบคุณคุณบานเย็นบุพสิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ